แซมบ้าปีนี้จะทวงบัลลังก์แชมป์กลับมาได้หรือเปล่า เราไปดูแท็กติกกันเลย
สนับสนุนโดย อีคิว ซัคเกอร์เทิร์ฟ คิดถึงหญ้าเทียม คิดถึงเรา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับแอนฟิลฮัสดินซูโกกีกับช่วงเกาะติดฟุตบอลโลกไปกับโค้ชแอนฟิลนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์ 2022 ในกลุ่ม G ระหว่าง ทีมชาติบราซิลและทีมชาติเซอร์เบียนะครับก็ผลการแข่งขันนะครับก็ออกมาว่าทีมชาติบราซิลนะครับสามารถเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไปได้2-0 จากการทำประตูของริชาร์ลิสันเพียงคนเดียวถึง2ประตูเลยนะครับ ก็ลูกแรกนะครับก็เป็นการเข้าทำตัวไปแล้วก็เป็นลูกที่2นะครับเป็นลูกยิงสุดสวยเลยนะครับเป็นการลูกยิงวอลเล่กลางอากาศเข้าประตูไปเลยนะครับ ก็ทีนี้เราจะมาเจาะระบบแท็กติกว่าในปีนี้นะครับ ทีมชาติบราซิลนะครับหรือผู้ถือครองแชมป์ฟุตบอลโลก5สมัยนะครับหรือว่าเยอะที่สุดในโลกนะครับปีนี้เขาจะสามารถกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ฟุตบอลโลกของเขาได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูที่กลยุทธ์แท็กติกของทั้ง2ทีมในแมตช์วันนี้ก่อนนะครับก็เราเริ่มต้นที่ทีมชาติบราซิลแล้วนะครับโดยทีมชาติบราซิลนะครับจะมาในระบบ 4-3-3 และทีมชาติเซอร์เบียจะมาในระบบ 3-4-3 นั่นเอง ก็ผมขอพูดในกลยุทธ์แท็กติกของทีมชาติบราซิลนะครับก็ผมจะพูดในแดนที่1ถึงแดนที่2นะครับก็แดนที่1ก็จะเป็น build up ทั่วๆไปนะครับก็พาบอลขึ้นมาจากแดนที่1เข้าสู่แดนที่2ในส่วนของแดนที่2นะครับก็จะเห็นได้ว่าวิธีการของทีมชาติบราซิลเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยจากของเก่าที่ผ่านมาคือเขาจะมีการเล่น compact นะครับ compact ยังไงโดยการใช้แบ็คขยับเข้ามาในพื้นที่ลายลึกนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอีกตัวหรือเรียกว่า invert fullback นะครับอย่างที่เห็น หรือในบางครั้งขณะเดียวกันตลอดทั้งเกมเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า fullback นะครับจากทางฝั่งขวานะครับขยับเข้ามาในพื้นที่ half space และบางทีอาจจะขยับเข้าไปเป็น center back ตัวที่3หรือเป็น false six ด้วยนะครับทำ2หน้าที่เลย และก็ใช้มาควินยอสนะครับหรือ center back ตัวขวาธรรมชาติตอนแรกเนี่ยขยับออกมาในพื้นที่ half space เพื่อที่จะพาบอลขึ้นมาและจ่ายบอลออกไปทางพื้นที่ด้านข้างหรือให้กับปีกได้อย่างง่ายดายนั่นเองซึ่งทีมชาติบราซิลนะครับก็จะทำแบบนี้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับก็เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณพื้นที่ในแดนกลางและสร้างความสับสนในการป้องกันของคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามหรือของเซอร์เบียด้วยนะครับเพราะเซอร์เบียเนี่ยเวลาเล่นเกมรับจะรับแดนล่างนะครับ แดนกลางก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะค่อนไปทางแดนล่างนะครับมาในระบบ 5-3-1-1 และก็จะทิ้งหน้าเป้าไว้ตัวหนึ่งนะครับในกรณีที่มีโอกาสโต้กลับในการโยนบอลยาวก็จะทำต่อได้เลยนะครับจึงทำให้มีพื้นที่ตรงด้านข้างและ half space เนี่ยค่อนข้างเยอะ ทีมชาติบราซิลก็เลยเลือกที่จะใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างนะครับ overload ในพื้นที่ half space นะครับเพื่อจะสร้างปริมาณในพื้นที่แดนกลางให้เยอะขึ้นนั่นเองหรืออีก choice หนึ่งนะครับถ้าหากไม่ได้ทำอย่างที่ผมบอกก็จะใช้มิดฟิลด์ตัวรับนะครับหรือคาเซมิโร่นะครับในการตักบอลนะครับสวิตช์นะครับข้ามไปยังปีกทั้งสองข้างทันทีเลยนะครับ เนื่องจาก บราซิลนะครับใช้ปีกทั้งสองข้างเนี่ยถ่างออกไปในพื้นที่ด้านข้างขอบสนามอยู่แล้วนะครับหรือในอีกกรณีนึงครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าทีมชาติบราซิลนะครับไม่ได้มีเพียงแค่กลยุทธ์แท็กติกทั่วไปหรือว่ากลยุทธ์แท็กติกต่างๆที่เขาเตรียมมาแต่จุดแข็งของทีมชาติบราซิลนั้นคือ เทคนิคส่วนตัวนะครับของนักเตะแต่ละคนประจำชาตินะครับซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าในเรื่องของการเลี้ยงการส่งการยิงนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยของทีมชาติบราซิลหรือชาติบราซิลเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้ว ซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งคือในบางครั้งเนี่ยกลยุทธ์แท็กติกที่ผมกล่าวมาเนี่ย อาจจะใช้แค่มีวิธีเดียวก็คือใช้ มิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายหรือเนม่านั่นเองในการเลี้ยงบอลพาบอลหรือสร้างสรรค์โอกาสในการเล่นเกมรุกต่างๆด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเข้ามาในพื้นที่ half space เลี้ยงตัดเข้าในจ่ายออกไปทางปีกด้านข้างบางทีจ่ายบอลไปในแนวลึกหรือตักบอลนะครับทะแยงข้ามไปยังปีกอีกฝั่งหนึ่งในพื้นที่ half space นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกลยุทธ์วิธีการที่มันดูง่ายนะครับแต่ว่ามันทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ป้องกันเนี่ยถึงจะคาดเดาได้ง่ายแต่ป้องกันได้ยากนะครับหรือในอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมบอกก็คือหลังจากใช้ฟูลแบ็กขยับเข้ามาในพื้นที่ลึกเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับเขาก็จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างให้กับปีกที่ถ่างออกนะครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ทำอย่างนี้เนี่ยก็จะใช้ปีกหุบเข้ามาในพื้นที่ half space ระหว่าง line เซนเตอร์ฮาฟกับวิงแบ็กของทีมชาติเซอร์เบีย และใช้ฟูลแบ็กนะครับที่ยืนถ่างอยู่มา support ในพื้นที่ด้านข้างอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นก็จะใช้วิธีหลังจากถ่ายบอลไปที่ปีกนะครับเพื่อทำการโจมตีทางด้านข้างและใช้มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเนม่าริชาริซอนและก็ปีกขวาอย่างราฟินญาเนี่ยรอวิ่งเข้าไปเพื่อสร้าง timing ในการโจมตีในพื้นที่แดนสุดท้ายหรือว่าในเขตโทษนั่นเอง หรือในบางครั้งอาจจะใช้วิธีแบบง่ายๆนะครับก็คือจะใช้ริชาริซอนหรือหน้าเป้านะครับขยับมา false nine ในพื้นที่ระหว่างหน้าลายของ หลัง3หรือหลัง5นั่นแหละหรือว่าในลายตรงกลางนะครับก็จะเห็นได้ว่าลูกแรกนะครับที่ริชาริซอนยิงได้นะครับหรือแม้กระทั่งลูกที่2เนี่ย ก็มาจาก การเข้าทำแบบนี้เช่นกันนะครับในระหว่างที่ริชาริซอนเนี่ยขยับเข้ามาในพื้นที่หน้าลายก็จะมีพื้นที่ในการจับบอลและก็ยิงประตูด้วยนะครับ เอาล่ะคราวนี้เรามาดูทางฝั่งกลยุทธ์แท็กติกของทีมชาติเซอร์เบียดีกว่าโดยทีมชาติเซอร์เบียนะครับก็เวลาเล่นเกมรับอย่างที่ทราบกันดีก็คือ 5-3-1-1 แต่ในขณะเล่นเกมรุกจะเป็น 3-4-3 นะครับซึ่งกลยุทธ์แท็กติกของทีมชาติเซอร์เบียก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของทีมชาติเซอร์เบียวันนี้ชัดเจนเลยเขาต้องการจะรับในแดนกลางถึงแดนล่างนะครับเพื่อที่จะเน้นเซฟเพื่อที่เอาแต้มเดียวนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นผลอย่างตามที่คาดเอาไว้นะครับ ก็ จะเห็นไม่ค่อยมากนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรุกของทีมชาติเซอร์เบียเพราะว่าไม่ค่อยมีโอกาสพาบอลขึ้นมาในแดนที่2และแดนที่3มากเท่าไหร่นักแต่ที่เห็นชัดๆก็คือจะ พาบอลถ่ายบอลออกไปทางให้วิงแบ็กแล้วก็ cross มาให้หน้าเป้านะครับเบอร์9ตัวที่มีความสูงใหญ่แล้วก็เก็บลูกกลางอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจจะใช้มิดฟิลด์นะครับ2ตัวตรงกลางเนี่ยขยับขึ้นลงนะครับเพื่อที่จะ support ในพื้นที่ตรงกลางแค่นั้นเองนะครับซึ่ง ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพหรือว่าอาจจะไม่ได้ค่อยได้ผลเท่าไหร่ในนัดนี้นะครับ เอาละเรามาพูดในส่วนของ transition กันดีกว่าซึ่ง transition ของทีมชาติบราซิลจากรับเป็นรุกนะครับ ผมมองว่าไม่ค่อยมีนะแต่ว่าในเรื่องของมันจะมองในเรื่องของ counter attack มากกว่าแต่โอเคแหละก็เรียกว่าเป็น transition จากรับเป็นรุกได้นะครับก็ในขณะที่ทีมชาติเซอร์เบีย cross เข้ามาโจมตีนะครับก็จะ ทิ้ง ผู้เล่นข้างบนไว้นะครับ1ตัวหรือ2ตัวก็ที่ผมมาไว้คือบางครั้งอาจจะใช้ปีกนะครับหรือใช้เนม่าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยขยับขึ้นไปจากทางพื้นที่ด้านข้างทิ้งไว้ตัวหนึ่งเพื่อที่จะรอทำการ transition จากรับเป็นรุกหรือว่า counter attack นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับกลยุทธ์แท็กติกนะครับของทีมชาติบราซิลเนี่ยอาจจะดูมีไม่เยอะมากหรืออาจจะไม่ค่อยซับซ้อนแต่อันตรายนะครับเนื่องจาก เทคนิคส่วนตัวเทคนิคเฉพาะตัวและความเข้าใจในแท็กติกต่างๆของทีมชาติบราซิลเนี่ยทุกคนทราบอยู่ดีแล้วว่ามีความสามารถสูงมากนะครับต่อให้ไม่มีกลยุทธ์แท็กติกเขาก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่อย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลสมัยนี้เนี่ย ไม่ได้มีเพียงแค่เลี้ยงส่งยิงนะครับมันมีเรื่องเกี่ยวกับคนที่มีบอลและคนที่ไม่มีบอลและความเข้าใจในการเล่นฟุตบอลด้วยอาจจะมีในเรื่องของ transition ด้วยนะครับ ก็เรามาจะรอดูกันต่อไปนะครับว่าทีมชาติบราซิลจะเป็นยังไงต่อไปในเวทีฟุตบอลโลกปี 2022 นี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าเนี่ยผมจบแมตช์บราซิลปุ๊บผมอัดต่อเลยช่วงตี 4ยังไม่ได้นอนเลยนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย EQ Soccer Turf คิดถึงหญ้าเทียม คิดถึงเรา